สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกับ Hong Channel พามาเก็บพุทราหรือบักทันนะคะ ที่อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้เป็นสวนของเพื่อนของน้องนะคะ ก็เลยมาเก็บตามใจชอบวันนี้มาเลยค่ะ มาดูการเก็บ พุทรากันเลย อันเก็บลูกแบบไหนเนาะลูกเหลื่อมๆ แบบนี้บอกแบบนี้อ้วน
เบิ้งสิบอกวิธีเก็บบัดนี้เด้
บอก อืม ไหนๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หัวเปิด หัวตีตีนี่
หัวตีตี
นี่
เทคนิคการเก็บพุทราหัวตีตี
อืม มันจืดนี่ แต่ถ้าอยากอร่อยเราก็หาเอาที่มันแก่จัด
อ๋อ
ถ้ายุ่มๆอย่างนี้มันไม่ได้นี่อ่อนอยู่
อ๋อถ้ามันหัวถ้าหัวมันยุ่มๆไม่ไม่ไม่ได้มันอ่อนอยู่ต้องหัวมัน
พี่พี่
ตีตีแบบนี้จะตีแบบนี้นะคะแก่ๆ
อ้าย น้ำเขาเย
ตอนนี้เจ้าของใจดีถ่ายไปถ่ายไปดูเจ้าของเจ้าของสวนเจ้าของสวนค่ะ ให้เก็บฟรี
หนทางผู้ว่า
<laughs> เจ้าของสวนให้เก็บฟรีค่ะวันนี้
เอาเอาไม่เห็นน้องพรบอก
สวยคนนี้นั่งองสวยนั่งแต่งตัวสวย สวยนะเก็บมาได้ไหม นั่งสยายผม
ยังไม่ได้สักลูกเลยค่ะ ตีตี
เจ๊เบิ่งจั่งใดกะ
ตีตีอ่าข้นมันตีตีนะคะข้นมันตีตีหัวมันยุ่มยุ่ม
เบิ่งจั่งใด ใส่จั่งใด
ข้นมันยุ่มยุ่ม มันยังไม่ยุ่มข้นมันแบบนี้แต่งตีตีตรงนี้เนี่ย
ยุ่ม อืม
ถ้าแบบนี้ ยังไม่อร่อยค่ะแต่ว่าก็เก็บไปแล้ว
อ๋อ อืม เนี่ยเหลือง
เหลืองมันเน่า
เออ เอาวะ
อ๋อยายมีมักตามรถบอก
อืมแบบนี้ได้เลย
ไม่ได้เมื่อไงอีนี่ เอาด้วยไม่ล่นขี้ดินก็ได้เหรอ
ไม่เอาลง เยอะมากร่วงร่วงลงดินก็เยอะนะ
ลูกชายเลยทำ ไม่ได้กลับน้ำบอก
ครับเดี๋ยวแม่อยู่เถียงนาน้ำพ่อตัวน่ะ
เอ๊ะ เยอะจนไม่รู้จะเก็บลูกไหนนะคะ เต็มไปหมดเลย ลืมถามแม่เจ้าของสวนว่าอันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ เก็บอย่างเดียวค่ะ เยอะจนไม่รู้จะเก็บลูกไหนเป็นลูกไหนนะคะ
มันบ่สมบูรณ์เขาเป็นว่าซั่น ช่วงนี้มันบ่นั่น คือฉันไม่เจอ
เยอะแล้ว
เมื่อยามเลิกก็ได้แล้วล่ะ สารคามบ่เอาบ้าน
เดี๋ยว เราบ้านบ้านนะจ้างกี่ชาเฉยเธอน่ะบ้าน
ลองชิมกันนะคะลูก
อ่า
ชิมก็ หวานมาก คนกินก็ฟันก็ไม่ค่อยเรียบ
ไก่กล้องได้นานไง
กินแบบไม่ต้องล้างนะคะปลอดสารพิษค่ะ
เอาทางในคือเป็นปอง
อ้าว
ๆแมงว่ะ
ไม่แมงกินได้
อืม
กรอบหวาน
อืม
อร่อย สั่งได้
แล้วพุ่น ค่อยๆย่างแล้วพุ่น
เย็บเป็นหรือบ่
โอ้ย
บ่เป็นเนี่ย
นั่นได้เก่งไงครับ
ไอ้แจงแจงบอกหนูว่าตาตีตีตาตีตีหนูกับบ่เป็นแล้วหนูก็
บ่
เบิ่งยังไงครับเบิ่ง
นี่ลูกเจ้าตื้อๆ
อะไรล่ะ
อืมนี่แม่นี่นี่
เออ นี่
อ๋อ
นี่นี่เจ้าของสวนนะคะ ใจดีมากเลยค่ะ
ทรง
นี่
หวาน
ทรงนี้นะ
นี่เพิ่นจะ
แม่เขาเอิ้นพันธุ์หยังคะแม่
อ่า
อันเพิ่นจำ จำนมโอนพันนมนี่ล่ะแต่ว่ามันเป็นบักน้ำแก้วมันก็ลดลงมาแม่นบ่ล่ะเออ
นม อืม
หมากที่แรกมันก็หมากง่ายแล้วก็ลดลงมาลดลงมา
ครับ อืม
นี่
อืม
ถ้ามันจังสิอ่ะ ชิมมันกันน่ะ มันเกมันสุก
อืมกินได้โดยไม่ต้องล้างนะคะ
จ้า
ส่วนนี้ สั่งได้เลยค่ะ
เบอร์โทร
อืม
อร่อยไหม
หวาน หวานมากค่ะเนี่ย
<laughs>
เบอร์โทรขอกับน้องแจงค่ะ ใครที่กรุงเทพอยากกินขอกับน้องแจงนะคะ ส่งตรง
อืม นี่ถ้ามันแก่มันก็เป็นจังซี่
หวาน อืม
อืมนี่แหละ เก็บเอาเลย
อยากกัดแบบกรอบกรอบกรอบแต่ฟันไม่เอื้ออำนวย
เด้อ หวานจะได้เป็นจังสีมันสุกนี่
อืม
อืม
<laughs> แจกนี่มักได้จังสี่ล่ะ
หนู หนูเห็นมันเอาไปไว้บ้านเนาะหนูว่าหนูกินหวานหวาน
บ่ โอ้
หวาน หวาน ต่อแม่เก็บมาเนี่ยหวาน
แบบนี้จะว่ามันสิได้เนี่ยกบดีจะได้นี่ลูกไปจังสิ
อืม
<laughs> แจกในมานี่ท้องน่ะตึงออกไปเลยเด้
ครับ
อืม อันนี้ก็อร่อยค่ะ อืม อร่อยมาก กินอิ่มมาเด้อพี่น้อง
ถ้าเราไปกินแล้วอ่อน
อืม
เอาจังสีลูกมันจังแซ่บ
อืม
มันสุกเอาจังสี มันจังแซ่บ
อืม
อืม หวานดีพันนม
หวาน
มันคนละพันในลูกอันนี้เนี่ยจัมโบ้
อืม
เออ นี่จัมโบ้ อันนี้เนี่ยอันนี้น่ะนมแต่ว่านมจัมโบ้มันนี่มันหน่วยใหญ่
อ๋อ
จ้ะ
อันนี้พันนม
อันนี้พันนมอันนี้จัมโบ้
อันนี้พันจัมโบ้
อืม
คนละพัน
ซื้อสวนยังแม่ซื้อสวนยัง
ฮะ
สวนแม่เนาะ นี่ซื้อสวนอยู่บ่คะ
ก็บ่มีแล้ว
<laughs>
ก็ซื้อยอง
แม่บ้าน
ยอง
ว่าได้ตั้งชื่อ
บ้านจังซื้อสวน
เพิ่นเฮาน่ะซื้อส่วนผัวก็ซื้อส่วนพ่อใหญ่โบแล้วเนาะ
อ๋
อืม
อ <laughs>
เป็นเจ้าที่เพิ่นนะ ฮะ
เออ
รู้ไหม ตั้งซื้อเด้อตั้งซื้อช่วยพ่อใหญ่บูละ
เจ้าของสวนแล้วค่ะ ใจดีคักแม่เก็บเอารถลูกเก็บเอารถลูกไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะเนี่ย น้องฝากพามา
จะได้ไหมครับแม่
หลาย สองลูกสามลูกลูกที่สาม จะอิ่มแล้วค่ะ